إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับช่วงที่2นะครับกับยาตีมรับอรุณนะครับมีพี่น้องหลายท่านเลยนะครับ
ครับ
ผมโทรศัพท์ผมค่อนข้างมีปัญหา
<laughs>
ประจำโทรศัพท์ผม
ก็ท่านแรกนะครับคุณ
ครับผม
นิตยา
ขออนุญาตดื่มกาแฟนะจ๊ะ
วงหวังจันทร์นะครับบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคุณพี่สุมนทรานะครับ
ครับ จะหาดใหญ่
บอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์ทั้งสองท่าน
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะครับ อ่ะก็ทยอยกันเข้ามานะครับหลายๆท่านเลยนะ
จ้า ครับผม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็พี่น้องพิมพ์มาทักทายมาเดี๋ยวเราก็จะ
นะ
สลับ
ผัดกัน
สับเปลี่ยนกันนะ
เรียกว่าบอกมาเล่าสู่กันฟังก็ได้นะที่บ้านเป็นยังไงหนาวไหมยังไงอากาศเป็นอย่างไรอะไรก็ดีนะครับอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแจ้งกันมาอาจารย์ขออนุญาตนิดนึงกับพี่น้องครับมีอะไรบ้างครับยาตีมเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ ครับ
สินค้านะอาจารย์อยากจะ
สินค้า
พี่น้องครับ ยาตีมมีสินค้านะครับเรียกว่าตลาดของยาตีมพี่น้องโทรเข้ามาได้นะครับในการที่จะสั่งซื้อสินค้ากับยาตีมนะครับนี่คือรายได้ส่วนหนึ่ง เรานำมาใช้ในการที่จะทำให้ยาตีมเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็ชื่อบัญชีธนาคารข้างหน้านะครับเป็นชื่อบัญชีตรงๆเลยนะครับอาจารย์นะ บริจาคเข้ามาอัลฮัมดุลิลละห์ครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกกับยาตีม1 ปี 1,500 บาทวันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง5 บาทอาจารย์
ครับ
1,500 บาทอยากจะให้พี่น้องได้บอกต่อนะครับว่า1 ปี 1,500 บาทแล้วก็บอกต่อกันบอกต่อกันแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกกันครับ
อันนี้ไม่ใช่เดือนนะพี่น้องปีละ
ครับปีหนึ่งเลยนะครับปีหนึ่งเลยโอ้โหนะครับ
12 เดือน แล้วคราวนี้เนี่ย พี่น้องจะได้รับฮะดียะห์
โอ้
ด้วยมีของฮะดียะห์ด้วย
เลือกได้ มีให้เลือก
คือมูลค่าของฮะดียะห์ก็เป็นพันแล้ว
ก็พอๆ <laughs> ก็เท่าๆแหละนะโดยประมาณสินค้า
<laughs> ใช่ และยังใช้เป็นส่วนลดกับ พวกร้านค้าที่เขา เรียกอะไรนะเป็นมี
ครับ เป็นสมาชิกกันเป็น
สมาชิกกันเป็น partner ร่วมกัน
อันนี้บอกได้เลยนะว่าบางอานัสแว่นตามุสลิมเนี่ย
เนี่ยทำยื่นบัตรยาเต็มบัตรยาตีมไปก็ลดราคาเลย
ได้เลย ใช่ครับบางอานัสนี่เขาบอกเลยว่า นะครับจากถ้าอายาตีมนะครับมีบัตรสมาชิกบอกกันได้เลยอะไรประมาณนั้นต้องขอบคุณบางอานัสนะครับ บางอานัสแว่นตามุสลิมศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยซอยนั้นแว่นถูกมาก
ใช่
นะครับผม ครับ
ครับผม
นะครับเรามาคุยกันต่อนะอาจารย์นะเรื่องของ
คุยกันตอนนิดนึงนะ อันนี้สีที่ดีที่สุด
ครับสีขาว
สีขาวนะ
อัลฮัมดุลิลละห์
พี่น้องถ้าเลือกโต๊บได้ก็สีขาว อันนี้คือพูดก่อนนะบางคนบอกอาจารย์ฉันชอบใส่สีดำก็ชอบไปสิไม่ได้ว่าอะไร
ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบ
ใครจะชอบสีอะไรก็ใส่ได้หมดแหละคือเรื่องของ
ครับผม
เรื่องของเครื่องแต่งกายเนี่ยพี่น้องนะเป็นเรื่องที่ศาสนาเนี่ยเปิดเอาไว้
ครับ เปิดกว้างๆไว้เลย
เปิดกว้างเอาไว้
ครับ
นะยกเว้นบางกรณีที่ห้ามเช่นเครื่องแต่งกายที่มันไม่ปกปิดเอาเราะ
ครับ อา
อันนี้ห้ามนะ
ครับ ครับผม
เราเนี่ยจะไปขอโทษนะใส่กางเกงในตัวเดียวเดินออกไปซื้อของปากซอยอะไรเงี้ย
ขออนุญาต อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
<chuckles> ครับผม
อาจารย์บอกเขาเปิดกว้างอันนี้มันกว้างไป
จะไปจะเปิดกว้างเดี๋ยวตั้งหลายเสื้อ <chuckles> คือความชอบนะครับหลากห่ลายสไตล์แต่ต้องให้เอาเราะห์เนี่ยครับปกปิด
ใช แล้วก็ ต้องตรงตามเพศ
ใช่
ไม่ใช่ผมเนี่ยไปอยู่ดีๆนึกคึ้มไปเอาอบายะ
มาสวมใช่ไหม
มาสวมแล้วไปละหมาด
อืม
หรือผู้หญิง
ครับ
อย่าไปงานบุญก็เอาโต๊ะผู้ชายมาใส่
โอ้อันนี้ต้องอันนี้นบีบางทีนบีเตือนนะเรื่องนี้ความชัดเจนเรื่องของการแต่งกายก็มีส่วนด้วย
เตือนเรื่องนี้ แต่งกายมันก็จะมีกรอบของ เพศอยู่
อืม ใช่ครับใช่
อย่างเงี้ยถามเดี๋ยวก็มีหมดแหละชุดอาจารย์ชุดผู้หญิงชุดผู้ชายใช่ไหม
ใช่ <chuckles> ครับใช่
คุณไปตามช็อปเนี่ยเขาก็มีอยู่
เดี๋ยวนี้ก็มีอย่างแฟชั่นคือเขาไม่เป็นเชิงของการออกแบบของมุสลิมะก็มีครับ
การออกแบบ ของมุสลิมะ
ความเหมาะเขามีอยู่อย่างร้านหลายๆร้านที่ร้านน้องเราเนี่ย จะมีร้านเนี่ยก็มีโต๊ะผู้หญิงสวยๆนะอันนี้บอกร้านของ
อืม อืม อืม
น้องเขา <chuckles> นบีละนะครับ
ก็อันนี้ก็เรื่องของแล้วก็อีกอันนึงเครื่องแต่งกายที่เป็นเฉพาะ
ครับ
เขาเรียกว่าในศาสนา
ครับผม
เนี่ยก็ไม่ได้
ครับ
ห้าม
ครับ
ชุดของนักบวชนักพจน์ของแต่ละศาสนาเราจะมาใส่ไม่ได้
อา คือ พอมองแล้วมันเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นชุดที่มาจากเขาเฉพาะของเขาเป็นที่เข้าใจรู้จักได้อันนี้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง
เฉพาะเลยใช่ คือเหมือนกับเนี่ยเหมือนกับโต๊ะเราเนี่ยแหละนะ
ครับผม
ถามว่าถ้านอกจากมุสลิมแล้วจะใครจะใส่ล่ะ
อืมก็มุสลิมมา
โต๊ะเนี่ย ก็ต้องมุสลิมอย่างเดียว
ครับ
อันนี้ผมหมายถึงเมืองไทยนะแต่พอไปที่อียิปต์
ครับผม อาหรับเป็นยังไงครับ
โอ้คริสเตียนเขาก็ใส่จ้ะ
เขาใส่นะครับอืม
เพราะนี่คือเครื่องแต่งกายนั้นไปเจอในอียิปต์เนี่ยมีเมืองหนึ่ง
อืมจังหวัดอเล็กซานเดรียมั้งเนี่ยนะ
ประมาณนั้นเลยนะผมไม่ได้คนอียิปต์ผมไม่รู้จัก
อาจจะมี <chuckles> แต่ว่าส่วนมากเห็น
<laughs> แต่เคยฟังนักเรียน
เราก็บอกตรงนั้นอาจจะมีเยอะเมืองที่เจริญหน่อย
ผมไม่ได้ไปเรียนอียิปต์เนี่ยก็เลยไม่ได้ไปสัมผัสแต่เคยเจอเคยได้ยินว่า
ครับ อืม
เคยได้ยินว่าคนที่นู่นน่ะที่เขาขายหมูอ่ะอาจารย์ซึ่งเขาไม่ใช่คนมุสลิม
อา ไม่ใช่มุสลิมแต่เขาใส่โต๊ะเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมการสวมใส่ของเขาไง
ใส่โต๊ะ ใช่ ใช่
ครับก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น
อัน นี้คือที่นู่นแต่ที่เมืองไทยถ้าผู้ชายใส่โต๊ะ
ครับผม
คือ 100% อ่ะ
อืมครับก็มุสลิมอะนะ
มุสลิมเรานี่แหละ
อืมครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าใส่โซฟแล้วจะเป็นถ้าไม่ใช่มุสลิมแล้วจะเป็นมุสลิมเลยไม่ใช่มีการปฏิบัติตัวด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่สิ ใช่สิเครื่องแต่งกายมันก็แค่บ่งชี้เฉยแต่ว่าปฏิบัติตัวยังไง
<chuckles> ครับผม อืมแค่นั้นเองใช่ไหมนะครับเหมือนกับมีไปบูลลี่อะไรกันก็ไม่ควรนะครับประมาณนั้นแม้กระทั่งชุดของอินเดียอาจารย์ชุดเปิดเชิ้ตอย่างเสื้ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเสื้ออินเดียนะปากีสถานเขาก็ใส่เขาจะเป็นเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อกุร์ต้าปิยาม่าเนี่ยซึ่งมันคล้ายมันก็
อันไหนอินเดีย
อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะอินเดีย
เสื้อกั๊กเนี่ยนะ
เสื้อกั๊กอย่างเงี้ยก็สไตล์อินเดียสไตล์ปากีสถาน
อ๋อเสื้อกั๊กในอินเดีย
กระทั่งพวกประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีเขาก็ใส่
เขาจะใส่อย่างนี้
เขาเป็นชุดที่สุภาพ
อ๋อ
อ๋อชุดสุภาพแล้วก็เป็น เชิ้ตวานี่นะครับเชิ้ตวานี่ก็คือโต๊บยาว อันนี้ถือว่าสุภาพเรียบร้อยโดยประมาณนั้นครับจริงๆมันก็คือเสื้อโต๊บนั่นแหละแต่ก็มีการพลิกแพลงใส่กันพี่น้องมุสลิมเขาก็ใส่
อืม
พี่น้องที่เขาไม่ใช่มุสลิมเขาก็ใส่แต่ส่วนมากก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมในการแต่งตัวนะครับพี่น้องมุสลิมชาวอเมริกันยุโรปเขาก็ใส่ยีนเสื้อยืดก็เป็นเรื่องปกติอันนี้โดยประมาณนั้นแหละนะครับแต่ว่าถ้าสีขาวก็ดีนะอย่างที่นำเรียนครับผม
อืม ครับ แล้วก็ปิดท้ายหะดีษบอกว่า วะกัฟฟีนูฟีฮาเมาตากุมนะและก็ใช้สีขาวนี้แหละในการห่อศพของพระเจ้าในผ้าสีขาวนี้
อืม ครับ อืม
ใช้ผ้าสีขาวในการห่อศพ
อืม ครับผม
นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของการใส่เครื่องหอม
โอ้ครับผม
นะในกะฟันนะคราวนี้ในกะฟันอาจารย์ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ในเมืองไทยเนี่ยในเขาจะมีสำลีแล้วไอ้เหลืองๆอ่ะ
อาจจะเป็นชั้นๆอ๋อมีการบูรนะ
ใช่ไหม
ผมถ้าจำไม่ผิดนะเป็นผงเป็นผง
เป็นผงอะไรสักอย่างเนี่ย
อันนี้แหละครับเป็นการบูรพวกอะไรใส่เข้าไปด้วยนะครับจะหอมไง
เป็นมันจะเป็นกลิ่น
กลิ่นหอมของการบูรนะครับ
กลิ่นเฉพาะเลย
เขาจะมีวิธีการของเขานะ
ใช่
มีวิธีการที่ทำนะครับแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยนะครับ
แล้วก็จำนวนในการห่อเนี่ย
อืม
ให้ห่อ3ชั้น นะสำหรับผู้ชาย
โอ้อ๋อนี่เป็นสุนัขนะ
ใช่ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็เป็น5ชั้น
ให้ดีเลย อ่าควรจะให้หนาขึ้น
มันจะหนาขึ้น
ดูเรียบดูดีนะครับให้หนาตากว่ากับผู้ชายครับเป็นมาอย่างผู้ชาย
ใช่ เพราะมีหะดีษที่บันทึกโดยกลุ่มนักบัณฑิตนักหะดีษที่ท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าศพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกห่อในผ้าขาว
อืม
ชื่อว่าซาฮูลที่ใหม่
อืม ครับ
3ผืน
ครับ
ไม่มีเสื้อไม่มีผ้าโพกหัว
อืม
ก็คือห่อเลยนะ
ครับผม
ซาฮูลนั้นเป็นชื่อตำบลที่ทอผ้าขาวในแคว้นเยเมน
โอ้ทำไปแล้วเออนี่ความรู้ใหม่เออผมเพิ่งรู้นะเนี่ยผมได้ยินชื่อนี้บ่อยนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นสถานที่ในเยเมนใช่ไหม
ซาฮูล นะ ใช่ครับเป็นตำบลที่ทอผ้า
เป็นโรงงานทอผ้า อืม
คือเหมือนกับแบบตำบลเนี้ย
เหมือนกับบ้านเราอยากไป
เขาผลิต
ใช่ไหมโคราชขึ้นไปทางเนี้ยใช่ไหม
ถ้าเป็นราชบุรีก็โอ่งมังกร้
โอ ถ้าไป บ้านครัวก็ผ้าไหมอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเป็นที่รู้จักโอ้ครับดีละ
อะไรประมาณนี้ ครับ
ครับผม
อิหม่ามติรมีซีได้กล่าวว่านักวิชาการส่วนมากเนี่ยจากบรรดาซอฮาบะห์และอื่นถือปฏิบัติอย่างนี้แหละ
ครับผม
นะก็คือผู้ชายก็ห่อ3ชั้น
ครับ
นะหากท่านประสงค์จะใช้เสื้อตัวหนึ่งกับผ้าสองชั้นกับผ้าสองชั้นก็ได้
อืม อ๋อหมายความว่ามีเสื้อ
มีเสื้อด้วยมีสรง
อ๋อทำดีแล้ว
แล้วคราวนี้ผ้าก็เป็น2ชั้นไปก็นับเสื้อกับ
ครับผม นับเสื้อตัวในแล้ว
เสื้อตัวไหนแล้ว
ครับผมแล้วก็กระฝันผ้าที่ผ้า
มาห่อ
มาห่อก็นับเป็นหนึ่งสองสาม
ก็ใช้ ก็ได้มีปัญหาหรือจะเป็นไม่ใส่อะไรข้างใน
ครับผม ครับผม ครับ
มีสรงผืนหนึ่งแค่นั้นแหละและที่เหลือก็เป็นผ้า
อืม ครับ
ห่อเลย
อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ถือว่าได้อยู่
ใช่ แต่ถ้าหากไม่มีอาจารย์ 2 ผืนหรือผืนเดียวก็ใช้ได้
ครับเป็นยังไงฮะ คือไม่มีจริงๆอะนะ
<laughs> จริงๆอะนะ
ไม่มีเลยอะหาไม่ได้ด้วยอะไรต่ออะไรทั้งหลาย
ผืนเดียวก็ห่อได้
ครับผม
นะ
อื
สำหรับผู้ที่มีผ้ามากกว่า3ผืนอันนี้ดีที่สุดก็คือให้ห่อ3ผืน
จ้ะ ห้ามดูนะ
นี่ก็คือทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่
ครับครับผม
นะครับ มาดู
ครับ
ในรายละเอียดของ เรื่องของค่าใช้จ่ายสักนิดหนึ่ง
อืมครับ
บางคนเนี่ยถึงขั้นไม่มีสตางค์ที่จะ
ทำไงอะอาจารย์
เขาก็ต้องมีกองทุนผ้าขาวไง
<chuckles> ใช่ใช่กองทุนผ้าขาวก็จะมีกองทุนสมาชิกกองทุนนะเขาเรียกกันตามมัสยิด
ใช่คือมัสยิดเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องดูสถานะของคนที่เสียชีวิตด้วย
ครับ ใช่ผมครับผม
นะถ้าคนที่ยากจนไม่มีเนี่ย หรือบางคนเนี่ยเป็นหนี้ใช่ไหมหมดตัวจากการรักษาตัวมาเนี่ย
ครับ อืมมีนะแล้วก็มีด้วย
น่าจะมีตรงเนี้ยเงิน
ครับผม
ช่วยเหลือ
คนพวกนี้จะไปเอ่ยปากก็คงอย่ารอให้เขาเอ่ยปากถ้าเราเห็นสถานภาพเขาเป็นแบบนั้นนะว่าช่วยเถอะนะครับช่วยเขาอะไรเขานะครับดูแลเขา
โลงนี่ก็หลายบาทนะ
ไม้แพง <chuckles> ครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็จะมี
เรื่องโลก็มีแพง
เขาดีนะอาจารย์เขา
อืม
คือช่างต่อโลงเนี่ยมันก็ต้องเป็นน่ะ
คนที่ต้องมีความชำนาญด้วยนะฮะ
ชำนาญน่ะ อันนี้ในมัสยิดบางที่เนี่ยเขาก็จะแบบ
ครับ
เหมือนกับจัดกิจกรรมอาจารย์หารายได้
อืม ครับผม
แล้วก็มีการแข่งในการต่อโลง
โอ้เหรอเอ้ยดีเขาท่าดี
ประชันกัน
ครับ
เอาทีมที่อาจารย์อยู่ที่บางบัวทอง
ทีมบางบัวทองสมมติ
ทีมบางบัวทองก็ส่งมาทีมหนึ่ง
อ่าทีม
บ้านป่าทีมหนึ่งหัวป่าทีมหนึ่ง
ทีม หลอแหลทีมหนึ่ง
หลอแหลทีมหนึ่ง
อะไรเงี้ย <chuckles>
แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องโลงมาคอยดูว่าตอกตะปูดีไหมอะไร
อ่า ตะปูยังไงตะปูงอไหมมีโผล่ขึ้นมาไหมอะไรอะไรทรง
ทรงเป็นยังไง แต่มันก็ไม่พิสดารหรอกพี่น้องมันก็อยู่ในนั้นแหละ
ครับ ใช่
มันไม่ได้โอ้โหต่อแบบใหญ่โตอลังการไม่ใช่ก็โลงธรรมดานี่แหละ
ครับ ครับผมเออดี
แต่สิ่งที่ได้ก็คือว่าไอ้โลงเหล่านี้ที่ต่อมาเสร็จแล้วเนี่ย
ให้
ก็เอามาให้กับมัสยิดนั้นไปเลย
ให้ฮะดียะห์ไปเลย
ฮะดียะไปเลย
ครับอืม
ใครไม่มีอะไรนะใครไม่มีสตังค์ซื้อโลงก็ใช้โลงนี่แหละ
ครับครับ คนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ทำเนี่ยนะ
ใช่ประมาณนั้นแหละ
<chuckles> ครับผมเออครับผม
เลยก็เลยบอกว่าเอ้ยเขาก็เข้าท่าดีนะ
อืมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่รอเตรียมรอไว้
แล้วสมมติมี 10ทีมอาจารย์
ก็ได้10
ได้10โลงละ
10ลงแล้วก็10คนแล้วที่หากว่าจะเสียชีวิตใช่ไหมครับผม
ใช่ ก็คือคงไม่ได้ตายกันบ่อยหรอกนะคือมุเกมนึงก็อาจจะมีแบบเดือนนึงคนนึงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าช่วงโควิดอาจจะมี
อืม ครับ ใช่ อา
แต่โดยปกติแล้วเนี่ย
ก็อาจจะเป็นนั้นครับ
ก็ ไม่ค่อยได้แบบโอ้โหเพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือว่ามันไม่ได้มารวมกระจุกกัน
เออ ใช่ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องไม่ใช่ว่ากูโบนี่กินคู่กินคี่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คือกูโบบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับว่ามัสยิดเกือบทุกมัสยิดเนี่ย
ครับผม ครับ
มีกูโบ
ใช่
ส่วนใหญ่นะบ้านเรานะมีน้อยมากที่มัสยิดที่ไม่มีกูโบ
ครับผมครับ ก็อย่างที่นะว่าที่ประกับอะ <chuckles> ที่กุปกับทำเป็นที่ฝังศพ
แต่ศูนย์กลางเนี่ยไม่มีใช่ไหมล่ะ
ศูนย์กลางไม่น่าไม่มีนะไม่มี
ไม่มีแต่มี
แต่มีการละหมาดญะนาซะห์มีอะไรที่นั่น
แต่ว่าเขาก็มีคีมีละหมาดญะนาซะห์แต่เขาก็ต้องไปหากูโบใกล้เคียง
ครับ น่าจะเป็นแก่ก็มีคลองตันมีอะไร
ที่คลองตันก็ไม่มีกูโบ
นะอ๋อเหรอครับ
เพราะว่า
อืม
มันเคยมีแล้วผ่านถนนไง
อ๋อก็อาจจะมีสถานที่รองรับนะที่มี
ก็ไม่มี ใช่ที่คลองตันไม่มีเขาก็มาฝังนี่แหละบางทีก็มาฝังที่สามอิน
มติร่วมกัน อืมตอนนี้ก็ยังกว้างขวางอยู่นะครับ
ทีก็ไปฝัง ที่บันป่าก็มี
บางมะเขือบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
บางที่ยังสู้เรา
ของ พระรามเก้า พระรามเก้าก็มีอยู่
ใช่ นูรุ่นเนี่ยนูรุ่นที่บ้านป่าเนี่ยขออนุญาตเอ่ย
ครับผม
มีสองกูโบเลย
อืม
ฮูด้านี่ก็มีสองกูโบมึง
นะฮะอืมครับ
ตรงบางทีเวลาจะตามไปส่งต้องถามก่อนกูโบไหน
เดี๋ยวจะสับสนกันใช่ไหมอันเจงสุเหร่าแดงครับก็มีสุโบกูโบเก่ากูโบใหม่กูโบที่อะไรประมาณ
กูโบเก่ากูโบใหม่
อย่างสุเหร่าแดง
ที่ภูเก็ตเนี่ยกูโบเนี่ยเป็นที่ติดชายหาด
เนอะ โอ้ใครที่บริจาคเนี่ยผมว่าใจ
คือเมื่อก่อนเขาไม่รู้ว่ามันแพงไงมันแพงไงอาจารย์
เขาได้ ใจเขาได้เลย เดี๋ยวมันแพงกันเลยใช่ไหม
มันแพง คือเมื่อก่อนเขาไม่รู้ไงว่ามันแพงเขาก็เอาตรง
อืม นะตรงนี้แหละ
คือที่ชายหาดรกร้างเมื่อก่อนมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรใช่ปะล่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยที่ชายหาดไม่ค่อยมีใครเอากันไม่ค่อยมีใครคือจะให้ฝากคนนี้สายจะเก็บนิดนิดนึงเอาที่ชายหาดไป
ใช่ ซึ่งเขาไม่เอากันเมื่อก่อนน่ะ
เขาจะไปเอาเป็นที่ที่ว่าปลูกต้นมงปลูกต้นไม้ทำเกษตรได้เอาเหรอเดี๋ยวนี้
ปลูกต้นไม้ทำเกษตรได้อะไรอย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวนี้แพงเลยนะแพงเลยนะ
แพงมากติดหาดใจชายหาดเนี่ย
ใช่
แต่คราวนี้กูโบเป็นกูโบแล้วมันรื้อไม่ได้ไง
อืมใช่ฮะ
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเป็นกูโบติดชายหาดไปเลย
ครับ ใช่ใช่ ก็เลย
<laughs>
ก็ทำเลดี
ทำเลดีทำเลดี
<laughs> มีบ้านผมที่จังหวัดชลบุรีแถวพัทยาหนองปลือบ้านผมก็มีกุโบกล่าวกันว่ามีอยู่ที่เขาเรียกเขาดิน เขาดินเขาเยอะชื่อตอนนั้นเป็นแบบ100 กว่าปีนะ
เขาดินที่ว่าเป็นสวนสัตว์
ที่เป็นเขาดินแบบเป็นชื่อ
อ๋อไม่ใช่
ติดกับอ่างเก็บน้ำมาประชันเป็นเด่นว่ามุสลิมที่อพยพไปในยุค100
อ๋อ
กว่าปีก่อนเดี๋ยวนี้ก็ยังมีกุโบ เป็นที่รู้จักอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับกุโบ
เขาบอกว่าอาจารย์วาญิบเนี่ยให้ห่อ
ครับผม
ให้มีการห่อยะนาซะห์ผู้ตายด้วยผ้าโดยค่าใช้จ่ายในการห่อ
ครับเป็น
รวมทั้งวัสดุอื่นที่นำมาจากที่เอามาใช้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวก
อ่า
การบูนเอยเครื่องหอมที่เอามาโรยเอยสำลี
ครับ ครับผม ตอนนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน
ประมาณนี้นะครับผ้าดิบ
ครับผม
โลงศพ
ครับผม
ค่าขุดหลุม
ครับ <laughs> ต้องมี
อันนี้ต้องมีนะ
ต้องมีทีมก็มีทีมนะครับทีมขุดหลุมนะ
มีทีมเขา ค่าขุดหลุม
ครับผมอันนี้คงต้องชำนาญเลย
ให้เอามาจากทรัพย์สินของคนที่ตายนั่นแหละ
อืมดีกว่าใช่ไหม
มันเป็นต้องเอาตรงนั้นเลยอาจารย์มันไม่ใช่เอาจากคนอื่น
เหรอฮะ อืมครับ
ไม่ใช่บอกว่าละอาจารย์ มะฉันตายแล้วเนี่ย
อืม
ขอตังค์หน่อยสิ
ไปซื้อโรงให้
ซื้อโลงให้หน่อยฉันก็บอกอ้าวแล้วมะไม่ได้มีมรดกเหรอโอ้ยมีอพาร์ตเมนต์ตั้ง10
อืม
ห้องนะ
แต่มาขออ่ะอันนี้ไม่ได้
จะบอก มันไม่ใช่ไง
มันไม่ควรอ่ะนะมันไม่ควรไง
มะเขาก็มีสตังค์อ่ะ
ครับคือต้องพิจารณาจากครอบครัวเป็นอันดับแรกก่อนนะค่รับโดยประมาณนั้น
คือ ใช คือพูดง่ายๆว่า คนที่เสียชีวิตเนี่ยเมื่อเขาตายเนี่ยเขาจะมีทรัพย์แต่ทรัพย์เนี่ยมันจะเป็นมรดกถูกไหมอาจารย์
ครับผม
ก่อนที่จะเอามาจัดการเรื่องมรดกเนี่ยต้องเอาทรัพย์ตรงเนี้ยก้อนเนี้ยเอาไปจัดการเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของคนที่เสียชีวิตก่อน
เรื่องจนาซะห์เรื่องการจัดการนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับผม
ใช่ เพราะท่านนบีได้กล่าวไว้ในกรณีนะเพราะท่านนบีเนี่ยได้กล่าวไว้ในกรณีที่ชุดอิหรอมว่าท่านทั้งหลายจงห่อยานาซะห์ขาวด้วยผ้าสองผืนอันนี้พูดถึงอิหรอม
อืม อืม ครับผม
และจำเป็นจะต้องชำระค่ายานาซะห์ก่อนอื่นใดก่อนอื่นใดไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือ
ครับ
พินัยกรรมหรือการแบ่งมรดก
อืมต้องคุยกันให้เคลียร์ก่อนนะ
นี่เขาเรียกว่าการจัดการทรัพย์ของคนตายไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆปั๊บแบ่งมรดกเลย
อื
หรือเอาไปใช้หนี้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเอาทรัพย์ ส่วนแรกก่อนเลยก้อนแรกก่อนเลยเนี่ยไปเคลียร์เรื่องยะนาซะห์ก่อน
ครับ อืมการจัดการศพให้เรียบร้อยนะฝังเรียบร้อยนู่นนี่นั่น
ใช่ สมมุติผ้าสี่ผ้าห้าผืนเนี่ยหรือผ้าสามผืนเนี่ย
ครับ อืม
ค่าขุดหลุมเนี่ยจ่ายหมดหรือยัง
อืม
ถ้ายังไม่จ่ายเนี่ยไม่ได้ต้องไปจ่ายให้เรียบร้อยพอจ่ายเรียบร้อยเสร็จปุ๊บไปถามก่อนมะยัดเนี่ยมีหนี้ไหม
อืมอ๋อ อืมครับ
มีหนี้เสร็จปุ๊บเอาไปใช้หนี้ เหลือนั่นแหละอาจารย์
เรียบร้อย ถึงจะเป็นเรียกว่ามรดก
ถึงจะเป็นมรดก
ที่จะมาแบ่งมาอะไรกันโดยจะมี่มากมีน้อยอะไรก็ว่ากันไป
ใช ใช่
ครับผม
นะแต่ในกรณีที่จะเอาไปทำบุญ
อ่าทำบุญ ทำบุญอย่างเงี้ยนะ <chuckles> ทำบุญทำบุญเนี่ยผมสะดุดนิดนึง
<laughs> ทำไมอาจารย์งง
เอา กว้างๆเลยนะคือคนตายเนี่ยคนอื่นจะมาทำได้ใช่ไหม
คนอื่นไม่ได้ว่ากันจะเอาทรัพย์คนตายมาทำบุญ
เออ เออ อ๋อเอา
สมมุติอันนี้ผมสมมุตินะ
<chuckles> ครับ สมมติอันนี้สมมุติให้เห็นเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะฮะ
แหมพูดได้ไม่ไรหรอกไม่ไรพูดเถอะ
ครับผม <chuckles> โอเค <chuckles>
เราก็ต้องเอาความรู้นะ
พูดสิมันเป็นความมาตรฐานมันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันแหละในเป็นเรื่องของสังคมความรับผิดชอบอาจารย์
คราวนี้คนเนี่ยไม่รู้
<chuckles> เออ
เวลาตายเนี่ยต้องทำบุญจริงๆเนี่ยตายเนี่ยมันมีไม่เรื่องทำบุญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ศาสนาของเราเนี่ยพูดเอาไว้เป็นการเฉพาะเรื่องของการตายแล้วต้องทำบุญนะ
เออครับผม อืม
ทำบุญเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นในหลักศาสนาของเราหนึ่งอากีกอ
อาครับ อืม
เกิด
ครับ
ดีใจ
อืม
ใช่ไหมเฉลิมฉลองเพราะว่าได้ลูก
ครับผม อันนี้ได้ สนะอนุญาต
ศาสนาอนุญาตก็มีการกินเลี้ยงกันกินแพะกันก็เรียกอากีกอ
จะเลี้ยงจะอะไรกันว่ากันไป ครับผม ครับผม
ส่วนบ้านเราเรียกโกนผมไฟ
ครับผม
ก็แล้วแต่ชื่อมันก็ว่ากันไป
ครับผม
อันที่สองวาลีมะ
อาเวลาที่เขาแต่งมีก๊ากันน่ะก็กินเปียงเปียนีข้าวหมกอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม
นั่นแหละที่พี่น้องเดินไปสายไปกินบุญน่ะกินบุญน่ะบุญวาลีมะ
<coughs> โอ้โฮช่วงนี้งานเยอะมากเสาร์อาทิตย์ช่วงเนี้ย
เพราะเขาเฉลิมฉลอง
ให้คนได้รู้ว่าเออฉันแต่งแล้วนะลูกสาวฉันแต่งแล้วอะไรมีขึ้น
แต่งงานกัน แล้วตายเนี่ยต้องฉลองไหม
อืม <chuckles> ไม่ต้องฉลอง
แล้วจะกินอะไรกัน
เอออืมนะครับเออ
ดังนั้น การทำบุญเนี่ยถ้าจะเป็นการเลี้ยงอาหารอันเนี้ยในนบีสอนเอาไว้ว่า
อืม อืม
ให้คนที่อยู่รอบๆเนี่ยนำอาหารมาให้
อา อันนี้เรื่องของสังคมเลยนะสังคมการหยิบยื่นการช่วยเหลือกันดูแลกันครับ
เรื่องสังคม ใช่ คราวนี้ จะไปบอกว่าการกินอาหารเนี่ยมันฮารอมไปทั้งหมดมันก็ไม่ใช่
อืมก็ต้องแยกนะครับต้องแยกเราต้องมองภาพกว้างๆด้วย
ต้องแยกกันว่า สมมุติว่าญาติเราเนี่ยมาจากปากใต้
ครับ โอ้ยนู่นเลยมาไกล
มาไกลเลยลงเครื่องมา
ครับ หิวแล้วมา
เขาหิวข้าว
จะรีบมาแล้วก็ใช่ไหม
ร้านแถวนั้นก็ไม่มีและบ้านเราก็มีข้าวอยู่
อืม ครับผม
ก็มีคนข้างๆเอามาให้หรือที่มี
อืมเขามีทีมอะไรเงี้ยคนข้างบ้านไม่ได้จัดการเดี๋ยวจัดการให้เองเรื่องนี้งานรับแขก
ลูกเขยเขาหุงเอาไว้ ก็กินข้าวไม่ได้ไปว่าไม่ได้เป็นการว่าเฉลิมฉลองในลักษณะของอะไรนะของวาลิมะ
อืม ครับผม
วาลิมะนี่เป็นลักษณะกิจลักษณะเลยก็คือมา
ใช่ ใช่
แต่นี่คือกินเป็นกรณีของคนที่ไม่มีอะไรจะทานตรงนั้นหรือว่าหิว
ใช่ เป็นที่รู้กันเป็นที่เข้าใจกัน
เป็นที่รู้กันแต่เรานิดนึงว่าถ้าเราจะไปเยี่ยมมาหยัดเนี่ยคนที่เสียชีวิตที่บ้านเนี่ยเราไม่ได้เนียดไปกินข้าวบ้านเขาเด็
ใช่
เนียดไปเยี่ยมเขาก่อนแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไปถึงเวลาแล้วโอ้โห
ใช่ โอ้เขามี
เขามีอะไรกิน ก็กินได้ไม่มีปัญหาผมไม่ได้มีปัญหาเลยนะเรื่องกินข้าวเนี่ยแต่ว่าประเด็นคือว่าคุณต้องรู้ก่อนว่ามันใช่เรื่องเฉลิมฉลองไหมเหมือนวะลีมะไหม
ก็ไม่เป็นไร ครับผม อืม ครับอืม
ไปวะลีมะเนี่ยเขาเชิญกินข้าวอยู่แล้วเพราะมันคือการเลี้ยงอาหาร
กินกันอย่างสวนเสเฮฮาด้วย
แต่ยานาซะเนี่ยไม่ใช่เอาเลยเว้ย
ตั้งใจไปกินอย่างเดียว
พอตายปั๊บล้มวัวเลย
โอ้ <chuckles>
กินข้าวเว้ย มันไม่ใช่ไง
ครับไม่ใช่จุดมุ่งหมายเพราะหรอคนที่เป็นเขาเสียชีวิตในครอบครัวเขาก็ทำความรู้สึกโศกเศร้าอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่จุดมุ่งหมาย อันนี้พูดด้วยความรักนะว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเพราะอะไรรู้ไหม
อืม ครับผม อืม ครับ
เพราะในกรณีเนี้ยมันจะไปเหมือนกับศาสนาอื่นด้วยเพราะศาสนาอื่นเนี่ยเวลา
ใช่
ที่เสียชีวิตเนี่ยเขามีการ
ครับ การละเล่น
ละเล่น
อาจจะมีเรื่องสนุกสนาน
มหรสพใช่ไหม
มโหรสพ
มี
เรื่องของตลก <laughs> ครับผม
อะไรประมาณเนี้ย เขามีการเลี้ยงอาหารแบบเป็นกิจลักษณะเลยนะ
อา ใช่ๆๆ
แล้วก็มีการกำหนดด้วยนะ3วัน7วัน 100วัน
ครับผม ครับแล้วก็40มันเอาขึ้นมาเขาก็มีของเขานะอันนี้ต้องมองต้องเข้าใจสิ่งเนี้ย
40วัน มี อันนี้ต้องเข้าใจนะมุสลิมเราไม่มี
ว่าเขามี ครับผม
ในเมื่อมุสลิมเราไม่มีแล้วเราจะไปเอามาทำไมล่ะ
อืมมันก็ไม่ควร
ไอ้ทำบุญคนตายไว้3วันเว้ย
อืมครับ
มันไม่มีไงพอมันไม่มีเขานี่มันก็จะกลายเป็นอะไรที่มันเกินกว่า
ครับผม
สิ่งที่ศาสนากำหนดมันก็กลายเป็นบิดอะห์ไงผมก็พูดตรงๆนี่แหละ
แล้ว มันก็ทำให้เกิดความยากลำบาก
อืม
ในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำให้คนขอโทษคนญาติเนี่ยจะลำบากใจ
อืม
คือคนจนคนยากจนเนี่ยตายยาก
อืม
ว่ากันจริง
คืออันนี้ผมกำลังบอกมองว่าเลี้ยงอาหารคำว่าเลี้ยงไม่ใช่
ๆครับ
ทานอาหารเนี่ยวันที่เขามาเยี่ยมเนี่ย
ครับ
แต่หลังจากจัดการมาหยัดไปแล้วเนี่ยไม่มีแล้วนะ
อืม
จะมาเชิญมาอีกรอบนึงมากินร่วมอันนี้ไม่ใช่ละ
ครับ
แต่ถ้าซุดไปวันนั้นแล้วไปเยี่ยมเนี่ยแล้วอ่ะ มีข้าวเลี้ยงอาหารสำหรับคนที่เดินทางมาไกลเงี้ยเป็นแขกมาไกลๆเนี่ย
ใช่ครับบางทีญาติไกลๆไปใช่ไหม
อันนี้ผมไม่มีปัญหานะ
ครับผม
แต่หลังจากที่จัดการศพไปแล้วเนี่ย
ครับผม
ฝังไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
เฮ้ยมากินอาหารกันมารวมตัวทำพิธีกัน
เชิญกินอะไรบ้างอ๋อ
บุญคนตาย
มีคนตายประมาณอะไรนะไอ้
3 วัน 7 วันอะไรประมาณนี้ฉันพูดตรงๆว่ามันไม่มี
อ๋อประมาณ 3 วันที่แล้วที่สามีฉันตายไปบาง มันฉลองหน่อย
<laughs> ฉลองอะไรล่ะ
<chuckles> ไม่อันนี้ไม่ได้ <chuckles> ไม่ใช่มันไม่สมควรแล้วมันก็ไม่เหมาะกับกรณี
เรื่องการที่จะเลี้ยงอาหารเนี่ยมันจะมีวาระของมันใช่ไหม
ใช่ครับอืม
ถามว่าท่านเนียดอะไรล่ะถ้าท่านทำบุญให้กับคนตายเนี่ย มันก็จะไปเหมือนกับนู่นแหละเหมือนกับไม่ใช่มุสลิมละ
อืม ใช่แต่เราก็อาจอย่างเลี้ยงละศีลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมการอาเกกออะไรก็ว่ากันไปวะลีมะห์ก็ว่ากันไป
ใช่แล้วก็ดีที่สุดนะพี่น้องทำวะกัฟให้กับคนที่เสียชีวิต
ดีที่สุดเลยนะ
อันนี้ดีที่สุดเลย
อืมครับถึงเลย
เงินที่พี่น้องจะเอามาหุงข้าวเลี้ยงข้าวเนี่ย 3 วัน
อืม
7 วันน่ะ
ครับผม ครับ
อย่าไปทำเอาเงินก้อนนั้นแหละ
ครับ สบายใจ
ทำวะกัฟให้กับ
ให้มัสยิดโรงเรียนที่สอนศาสนาหรือคนที่เขาทำงานศาสนานักเรียนศาสนาอะไรพวกเนี้ย
มัสยิดไปเลย เนี่ยถึงเลยแต่นิดนึงว่าต้องเป็นเงินท่านนะ
อืม <chuckles>
ไม่ใช่เอาเงินคนตายมาทำนะเพราะเงินคนตายนี่เขาเป็นมรดก
อืม อืมอย่าไปยุ่งอันนี้ก็สำคัญนะอันนี้ก็ต้องมีรายละเอียดด้วยครับ
ต้องรู้ เงินคนตายเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลยพี่น้องเงินคนตายเนี่ยจัดการได้เฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายยานาซะห์
ครับผม ครับ
เรื่องหนี้สินแล้วก็เรื่องแบ่งมรดก
ครับ อืม ส่วนอื่น
ส่วนอื่นต้องเป็นเงินส่วนตัวของญาติพี่น้อง
อืมครับผม
หรือท่านอยากจะทำบุญให้ย่อให้มะท่านก็รอรับมรดกมาก่อน
ก็ทำ
พอรับเสร็จปุ๊บท่านก็
รอแบ่งมาได้10 ล้าน
บางทีไปบีบไง
อืม
ก่อนจะแบ่งมรดกคุณมี10 ล้านเนี่ยทำไมพวกเราทุกคนนะไม่ไปทำบุญให้มะล่ะเอาคนเนี่ย
อืม
ลงขันกันเลยทำ
อืม
พอมีคนไม่ทำคนนึงเนี่ยไม่รักมะบอก
ดูเป็นข้อครหา
เป็นข้อครหา
ก็ทำไปเองก่อน
อันนี้ ก็ทำของตัวของท่านเนี่ย
ก็เริ่มก่อนเริ่มที่ตัวเองก่อนใช่ไหมเพราะมะเราป่าเราคนในบ้านของเรา
คนไหนทำกันแต่ละคนพี่น้องนั้นฐานะเท่ากันป่ะถามก่อน
เท่าแล้วที่เพราะว่าแบ่งมรดกเนี่ยมันต้องมีความเท่าๆกันแล้วใช่ไหม
แต่ฐานะโดยสองคนแต่ละคนมันไม่เท่ากันบางคนเนี่ยเขากำลังรอสตังค์มาใช้อยู่
แต่ในความเป็นมรดกมันเท่าเทียมกันแต่ว่าในฐานะเดิมของคนแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันบางทีพี่อาจจะรวยมีธุรกิจ
ใช่ของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน รวยกว่าไอ้น้องกำลังเดือดร้อนอยู่
พี่น้องยังแย่ๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูด้วยความเหมาะสมแต่ทำเถอะนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับอันนี้สบายใจได้ โอ้ประเด็นนี้นะเพราะว่าเรื่องนี้อาจารย์เราต้องคุยกันยันในหลุมมาแหละ
เดี๋ยว แล้วมันอาจจะมีเรื่องชีริกเข้ามาเรื่องอะไรนะผ้า
ครับผม โอ้อาจารย์อ้าวอันนี้คุยหน่อยคุยหน่อยแล้วกันนะพี่น้องครับ
มันจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวต้องไว้
โอ้โหงั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันไอ้กรณีเขามีเชือกผ้าพัน
เก็บไว้ก่อน ผ้าพัน ไอ้ผ้าผูกยานาซาน่ะ
ผ้าผูกจนาซะเอามาทำนู่นนี่นั่นตะกงตะกุดอะไรนะ
เยอะแยะเลยนะ
หรือการคนไม่ดีคนชั่วในสายตาของคนนั้นแล้วบอกไอ้พวกนี้เวลาตายไปแล้วฝังนอกกูโบอันเนี้ยสมควรหรือไม่สมควรแล้วมันเป็นยังไงก็
มีแล้วฝั่งนอกกูโบ
มีเลยอาจารย์
ไล่ไปฝั่งนอก
บางที่เขาบอกคนคนนี้มันขอโทษนะมันไม่ดีในสังคมเป็นที่รู้จักเลยเกเมเรเกเมเรก็บอกว่าถ้าตายก็ฝังนอกกูโบ ไม่ให้ฝังในกูโบฝังนอกกำแพงกูโบ
นะ
อันนี้ก็มีแล้วถามว่ามันได้หรือไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่มันสมควรไหมว่าคนที่เป็นญาติเนี่ยเขาอายไงก็เดี๋ยวต้องคุยกัน
มันใช่เหรอ
<laughs> อินชาอัลลอฮ์อังคารพุธอะไรพี่น้องครับรับเรื่องนี้นะติดตามนะครับขอบคุณอาจารย์วรทิตตำราเรียง
ครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านติดตามให้การสนับสนุนการดูแลกับยาตีมทีวีวันนี้เราสองคนจากลาไปก่อนนะครับผมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะ
ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย
รุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.